สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง เสนอ สารคดีชุด เปิดประตูสู่อาเซียน
ตอนที่ 11 การเกษตรของไทยในประชาคมอาเซียน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การเกษตรนับเป็นฐานความมั่นคงด้านอาหารและพลังงานของประเทศ ซึ่งภาพรวมของภาคเกษตรไทยในอาเซียนนั้น นับว่าเรามีสัดส่วนการส่งออกในตลาดโลกค่อนข้างสูง สินค้าเกษตรส่งออกที่สำคัญได้แก่ มันสำปะหลัง ยางธรรมชาติ กุ้ง ข้าว น้ำตาลทราย น้ำมัน ปาล์ม กาแฟ เป็นต้น โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลัง ยางธรรมชาติ และน้ำมันปาล์ม มีส่วนแบ่งในตลาดโลกสูงกว่าร้อยละ 90 ครับ สำหรับสินค้าเกษตรของไทยที่มีโอกาสดีในประชาคมอาเซียน เป็นประเภทปศุสัตว์ได้แก่ ไก่ สุกร นม ผลิตภัณฑ์โคเนื้อ และผลิตภัณฑ์น้ำตาลทราย ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ผลไม้ได้แก่ มังคุด ลำไย มะม่วง และอาหารแปรรูปครับ ส่วนสินค้าเกษตรที่มีศักยภาพใกล้เคียงกับคู่แข่งก็ได้แก่ ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ กุ้ง ไหม และสินค้าที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีการค้าได้แก่ เมล็ดกาแฟ น้ำมันปาล์ม และมะพร้าวครับ การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน จากการใช้ทรัพยากรการผลิตร่วมกัน เป็นพันธมิตรทางธุรกิจร่วมกับประเทศอื่นในอาเซียน เพื่อให้เกิดความได้เปรียบเชิงแข่งขัน เนื่องจากสามารถนำเข้าวัตถุดิบราคาถูกจากประเทศในอาเซียน เช่น ถั่วเหลืองเป็นต้น โดยไม่เสียภาษี ทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำลง นอกจากนั้นผู้ประกอบการไทยที่มีศักยภาพ สามารถย้ายฐานการผลิตไปลงทุนผลิตสินค้าและบริการในกลุ่มอาเซียน ที่มีต้นทุนวัตถุดิบและแรงงานที่ถูกกว่า เช่นการลงทุนเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันในประเทศกัมพูชา และการปลูกอ้อยใน สปป.ลาว เพื่อนำมาเพิ่มมูลค่า และแปรรูปสำหรับผลิตภัณฑ์เป็นพลังงานทดแทนในฝั่งประเทศไทย โรงสีข้าว โรงงานมันสำปะหลัง และส่งออกสินค้าแปรรูป หรือนำผลผลิตกลับมาแปรรูปขั้นกลางและขั้นสูงในประเทศไทย เพื่อใช้ในประเทศ หรือส่งออกไปยังประเทศนอกอาเซียนครับ ในขณะเดียวกันก็มีนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนผลิตเครื่องมือด้านการเกษตรในไทย เช่น เครื่องมือเครื่องจักรทางการเกษตร เทคโนโลยีด้านการเกษตรเป็นต้น ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการแข่งขันในตลาดเครื่องมือการผลิต เกษตรกรจะมีทางเลือกในการเลือกซื้อเครื่องมือการผลิตที่มีมาตรฐานเพิ่มขึ้น และในราคาที่ถูกกว่าโดยเปรียบเทียบ ซึ่งทำให้เกษตรกรไทยปรับกระบวนการผลิตที่ใช้แรงงานเข้มข้น มาเป็นการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีเข้มข้น และเน้นคุณภาพสินค้ามากขึ้น พี่น้องภาคเกษตรกรรมอ่างทองที่รักครับ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครั้งนี้ เราจำเป็นต้องเตรียมตัวศึกษาหาข้อมูล ดูทิศทางในการเพิ่มผลผลิตทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ ทางที่ดีควรปรึกษาหน่วยงานต่างๆ ที่มีหน้าที่ดูแลช่วยเหลือให้คำแนะนำโดยตรง ได้แก่คณะกรรมการสงเคราะห์เกษตรกร คณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติ รวมทั้งคณะกรรมการบริหารกองทุน ปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร และผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีการค้าเป็นต้นครับ ตอนต่อไปโปรดติดตามตอนที่ 12 อุตสาหกรรมไทยในประชาคมอาเซียน
มาร่วมกันรับรู้ เข้าใจ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองได้ใหม่ในครั้งต่อไป